การต่อสู้ในครั้งนี้ทางชิวโมนั้นเป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่ ลงนรกไปซะและชดใช้ความผิดที่แกนั้นทำกับลูกชายของฉัน ใช้ทักษะฝีเท้าแสง เปิดใช้ทักษะพ่นโซนสายฟ้า และการโจมตีของชูโม่นั้นทำให้ทางเจ้าเฉิงนั้นได้ลอยขึ้นไปข้างบน นี่แก แกไม่ได้รับบาดเจ็บเลยงั้นเหรอ ลูกชายของแกน่ะมันเป็นพวกไร้ยางอายขนาดนั้น คิดว่าก่อนที่จะมาเจอพ่อของมันนั้นฉันจะไม่เตรียมตัวมาก่อนเลยหรือไง น้อยแก อย่าเพิ่งได้ใจมากนัก ฉันนั้นจะทำให้แกนั้นได้รู้เร็วๆนี้ว่าทำไมในฐานลู่ยางแห่งนี้นั้นแม้แต่นักรบคุรุยังไม่กล้าแม้แต่จะหาเรื่องฉัน ดาบคมผ่ามิติหมื่นคม นี่มันกำลังระเบิดเหนือระดับขั้นตัวเอง นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น หลังคมผ่ามิติผ่านขั้นสมบูรณ์เลยงั้นสินะ ก็ดีฉันกำลังจะอยากพิสูจน์ว่าพลังของตัวเองนั้นจะก้าวหน้าไปถึงขั้นไหนแล้วเหมือนกัน และดูเหมือนว่าตอนนี้ทางเจ้าเฉิงนั้นที่เห็นทางเฉียวโม่ไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเขานั้นก็เกิดความสงสัยขึ้นมาว่าทำไมถึงไม่หลบกันล่ะคิดจะทำอะไรกันอยู่ ถ้าโดนดาบนี้เข้าไปต่อให้เป็นพลังของนักรบขั้นคุรุยังไงก็ต้องตายแน่ ไม่ว่ายังไงแกก็ต้องผ่านคมมือดาบของฉันไปไม่ได้หรอกนะ ต่อให้ไม่โดนเต็มๆแกก็ไม่มีทางบาดเจ็บใช่ไหมล่ะ และดูเหมือนว่าตอนนี้ทางเฉียวโม่นั้นกำลังรวบรวมพลังไว้ที่ดาบ และการรวบรวมพลังเช่นนี้ทำให้ทางเจ้าเฉิงนั้นตกใจอย่างมาก ดาบสะท้อนเสียงสึงนั่นเหรอหรือว่าแกผ่านขั้นเตาซื้อแล้ว ทางเฉียวโม่นั้นก็ได้โจมตีทางเจ้าเฉิงในทันทีทำให้เจ้าเฉิงนั้นได้ตายลงไปนั่นเองและการตายของเจ้าเฉิงนี้ทำให้สกุลโจได้ล่มสลายลงไปณวันต่อมา แม้แต่นักรบระยะท้ายอย่างเจ้าเฉิงยังตายเลยเหรอเนี่ย คนคนนี้ก็คือหัวหน้าทีมรักษากฎหมายในฐานลู่หยาง หัวหน้าครับทุกคนในคฤหาสน์สกุลโจตายกันหมดเลยจากร่องรอยแล้วดูเหมือนว่าคนร้ายจะเริ่มก่อเหตุตั้งแต่ข้างนอกเข้ามาข้างใน ทุกคนตายในดาบเดียวเพียงแค่เสี้ยววินาที งั้นสินะฆาตกรเป็นผู้ใช้ดาบที่ทรงพลัง มันอยู่นอกเหนือจากขอบเขตที่พวกเรานั้นจะจัดการแล้ว รวบรวมหลักฐานรายงานไปยังเบื้องบนตัดสินใจเองแล้วกัน ได้ครับ ตัดภาพมาที่บ้านของฉิวโม เลือดสัตว์อสูรระดับ2มี35ชุดเลือดระดับ3มีอยู่4ชุด แถมวัตถุดิบสมุนไพรล้ำค่ากับวัตถุดิบสัตว์อสูรระดับ2อีกเยอะ ของที่ได้มาจากเจ้าเฉิงนี่มูลค่าน่าจะเกินล้านเลยนะเนี่ย ลำบากเก็บมากี่ปีล่ะสมน้ำหน้าแกนั้นไม่ใช้ให้หมดก่อนจะตายเลยนะ ต่อจากนี้ฉันจะฝึกอย่างสบายใจสักที เป้าหมายในครั้งนี้ก็คือต้องรีบๆเลื่อนระดับเป็นนักรบคุรุให้ได้ ในระหว่างที่ทางชิวโมนั้นกำลังรวบรวมของต่างๆเข้ามาในถุงและดูเหมือนว่าจะมีกล่องกล่องหนึ่งนะครับตกลงมาจากเตียงนอนนั่นเอง เกือบลืมเจนี่ไปเลยแฮะ เหมือนกำลังจะหายใจอยู่เลย มันยังมีชีวิต แต่ไข่สัตว์อสูรทั่วไปมากที่สุดก็เพียงแค่3 ปีแล้วฟักนะ แล้วทำไมเจ้าตัวนี้ถึงไม่ยอมฟักมาเป็นสิบสิบปีแล้วล่ะ มาลองดูกัน ลองหยดเลือดแสดงความเป็นนาย อัดพลังธาตุเข้าไป ทุบด้วยความรัก ก็ยังไม่ได้ผล แม้แต่พลังตัวเองที่อัดเข้าไปก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย ก่อนนะ ถ้าไข่มันฟักด้วยวิธีง่ายแบบนี้ พวกมันคงไม่ตกมาถึงมือเราหรอก เลิกคิดว่าเป็นแม่ไก่และกลับไปตั้งใจฝึกฝนดีกว่า ครั้งก่อนไปที่เขาต้าซูได้ผลเฟิงหลิงกลับมาด้วย เริ่มจากไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ผลเฟิงหลิงนั้นทำให้ผู้ที่มีพรสวรรค์ธาตุลมบรรลุรู้แจ้ง และอาจจะเลื่อนระดับเป็นขั้นพรสวรรค์ได้